อาจารย์เจิมศักดิ์ครับ คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลจะซื้อข้าวชาวนาทั้งหมด จะสามารถช่วยได้จริงหรือไม่ครับ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์พูดอย่างนี้จริงเนี่ย ผมเองก็เสียใจนะ ว่าความโง่ของคนเนี่ยมันไม่หมดสักทีนึง เพราะว่าผมทำเรื่องข้าวมาเป็นเวลา 40-50 ปี ตั้งแต่ทำวิจัยเรื่องนี้มาแล้วก็เข้าใจ แต่คนก็ยังมีมายาคติกันอยู่เรื่อย ถ้าเป็นจริงเนี่ย ก็เท่ากับว่า ทีมของคุณยิ่งลักษณ์ยังมีความเชื่ออยู่ ว่าการที่เราซื้อข้าวแล้วเรามาเก็บข้าวไว้ โดยที่ไม่ขายต่างประเทศ เก็บไว้ ราคามันจะขึ้น พิสูจน์ง่ายๆก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์คราวที่แล้วนะพินาศไหมล่ะ เพราะไปคิดว่าเก็บข้าวไว้เยอะๆเก็บไว้10 กว่าล้านตันนะครับ แล้วไม่ขาย ราคาต่างประเทศมันก็ไม่ขึ้น แล้วขณะเดียวกัน นอกจากไม่ขึ้นแล้วข้าวที่เก็บไว้ มันก็เสื่อม มันก็สูญหายมันก็โกงกันพินาศบ้านเมืองพินาศกันไปเยอะแยะ ทำไมเก็บข้าวเยอะขนาด10 กว่าล้านตันราคาจะไม่ขึ้น เพราะเรามีมายาคติตลอดนึกว่าเก็บข้าวแล้วราคาจะขึ้นเพราะพวกนี้เนี่ยเคยทำมาค้าขายกับสิ่งที่เป็นผูกขาด โทรศัพท์มือถือสมัยก่อนมันผูกขาดใช่ไหม พวกนี้คุ้นต่อเพราะอะไรที่ผูกขาด เราดึงปริมาณให้น้อยปล่อยสู่ตลาดให้น้อยราคามันจะขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆทยอยขายเราก็จะรวยแต่ข้าวตลาดมันใหญ่กว่านั้นเยอะ เพราะอะไร หนึ่ง ข้าวที่ซื้อขายกันในตลาดโลกมันมีเพียงแค่ 6% เท่านั้นเอง ที่เหลือแต่ละประเทศปลูกเองกินเองอีก 94% เนี่ยปลูกเองกินเองหมด 6% ที่ค้าขายกันระหว่างประเทศ ประเทศไทยส่งออกเป็นรายใหญ่ก็จริง แต่มัน1 ใน 3ของปริมาณที่ค้าขายกันระหว่างประเทศ ก็เท่ากับว่า 2% ของปริมาณ ที่ผลิตได้ในโลก สมมุติว่าคุณไม่ส่งออกเลยคุณกอดไว้เลยข้าว10 กว่าล้านตันกอดไว้เลยไม่ยอมขาย ถามว่าราคาจะขึ้นไหม สมมุติว่าขึ้น พอขึ้นนิดนึงทุกประเทศบอกข้าวราคาดีเว้ยเบ่งการผลิตเปลี่ยน ที่นาเปลี่ยนที่ดินที่เคยปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโพดเปลี่ยนเครื่องจักรเปลี่ยนวัตถุดิบหันมาปลูกข้าว ไอ้ 97% ที่เขาปลูกเองกินเองเนี่ยถ้ามันเพิ่มคนละนิด โอ้ผลผลิตออกมาเยอะเลย ใช่ไหมครับ ราคาข้าวมันไม่ได้คุณไม่ได้ผูกขาดอะไรใหญ่โตโมโหลานหรอกอันนั้นคือความ มายาคติหรืออคติที่เข้าใจผิดอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านั้นอีก พอข้าว คนต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ เหมือนคนไทยที่ต้องกินข้าวไม่กินข้าวแล้วไม่อิ่ม ฝรั่งก็ดีแขกก็ดี แอฟริกาก็ดีเขากินข้าว และเขาก็กินมันสำปะหลังเขาก็กินข้าวโพด เขากินพวกคาร์โบไฮเดรตคือแป้งที่มันทดแทนกันได้ง่ายเพราะเขาคุ้นลิ้นของเขาเนี่ยคุ้น ตกลง ถ้าคุณทำให้ข้าวราคาสูงคนกินข้าวเขาทำไง เขาก็หันไปกินอย่างอื่น เขาหันไปกินขนมปังเขาไปหันกินสปาเกตตี้หันไปหากินเผือกกินมันกินข้าวโพดใช่ไหมครับ ในที่สุดเราไม่ได้มีอำนาจเหนือตลาดขนาดนั้น และ พอ ถ้ารัฐบาลไหน ไม่ค่อยฉลาด เราไปซื้อในราคาที่แพง แล้วก็หรือไปรับจำนำในราคาที่แพง คุณก็ต้องมาแบก กลายเป็นเอาเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณรู้จักราชการไทยไหม ค้าขายเป็นไหม ดูแลเอาใจใส่ทุกเม็ดทุกดอกทุกอย่างเหมือนกับเงินของตัวเองไหม คุณก็สั่นหน้าสั่นหน้าตกลง รัฐถ้าทำอย่างนั้นเท่ากับรัฐเนี่ยคือผู้ค้ารายใหญ่ที่สุดของโลกในการค้าข้าวตั้งแต่ข้าวเปลือก มาจนถึงข้าวสาร ข้าวเปลือกผ่านการขนส่งผ่านการกักเก็บผ่านการแปรรูปผ่านการสต็อกผ่านการค้าขายหาตลาดนี่อยู่ในมือราชการ พินาศไหมนอกจากไม่มีประสิทธิภาพแล้วถามว่าแล้วมันใหญ่โตโมโหลานในประเทศไทยมันจะโกงกันยุบยับไหม ข้าวเนี่ยปกติ เขาระบบเนี่ยมันเดินไว้ค่อนข้างจะดี ออกจากมือของชาวนาเป็นข้าวเปลือก ถ้าเขาจะเก็บสต็อกเขาจะเก็บสต็อกเป็นข้าวเปลือกเพราะว่าเปลือกเนี่ยมันมีเปลือกหุ้มอยู่ เม็ดข้าวข้างในเนี่ยมันมีของหุ้มมันก็เก็บได้ทนถูกไหมครับ แต่ว่า นี่คือความโง่หรือความไม่ฉลาดก็ไม่รู้ พอข้าวเป็นของรัฐดันเอาไปสีเอาเปลือกออกเหลือข้าวขาว จากข้าวขาว เอาไปเก็บเป็นข้าวขาว มันก็เป็นข้าวฟันหนูมันก็เป็นข้าวเสื่อมคุณภาพมันก็ข้าวมันก็เหลืองขึ้น กลิ่นหอมก็หายไป พอใส่กระสอบคนก็โกงกันยุบยับหมดเอานั่งร้านมาตั้งเอา ข้าวไม่ดีมาใส่ยัดไส้อยู่ข้างในเอากระสอบข้าวดีๆอยู่ข้างนอก มันมั่วกันไปหมดเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยยังบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลยังอยากจะทำเอาเงินของตัวเองทำไหม หรือเอาเงินของพวกผมพวกคุณมาทำ ถ้าเอาเงินของพวกผมพวกคุณที่ผมบอกว่าเขาไม่ค่อยฉลาดก็อาจจะฉลาดก็ได้นะเพราะมันเขาไม่ได้ใช้เงินเขานี่ใช้เงินพวกผมทำใช่ไหมครับ แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างตลาดเสียหายไปหมด เพราะอะไร เพราะปกติเนี่ย ผู้ส่งออกเขาต้องหาตลาด ตกลงถ้ารัฐถือข้าวไว้เองหาตลาดเองผู้ส่งออกทั้งหมดบอกเอ๊ะแล้วกูเอาอะไรกินมาเนี่ยกูไปหาตลาดมาทำไม ผู้ส่งออกจะขายก่อนซื้อทีหลังแล้วกูไปซื้อจากใครได้ก็เขาไม่ขายอะ ตกลงผู้ส่งออกทำไงครับผู้ส่งออกที่ผ่านมาก็เลยไปขายข้าวให้เวียดนาม พอได้ออเดอร์ก็ไปเอาข้าวเวียดนามส่งเอาข้าวเขมรส่งกลายเป็นผู้ส่งออกของประเทศอื่นไปเรียบร้อยโรงสี แทนที่จะปรับปรุง การสีข้าวคือเอาเปลือกออกและสีอย่างไรให้มันมีเม็ดข้าวเต็มเมล็ดไม่แตกหักตรงความต้องการของตลาด ไปหารับประทานกับรัฐบาลดีกว่าง่ายดี เพราะไปจ้างรัฐบาลสีไม่ต้องประคบประหงมไม่ต้องดูแลเทคโนโลยีทั้งหลาย ทำยังไงก็ หมูมากราชการเนี่ยใช่ป่ะครับ ตกลงไม่ต้องพัฒนาประเทศเรื่องการสีข้าวและการแปรรูป ชาวนา ปลูกข้าวพันธุ์ไหนก็ได้ราคาดี ตกลงคุณอยากจะไปปลูกมะลิอยากจะไปปลูกข้าวนาปีไหม ถ้าแบบนี้กูปลูกข้าวนาปลัง100 วัน120 วันเก็บเกี่ยวปลูกมันปีหนึ่งหลายๆครั้ง เพราะว่า โอ้ก็เขาเอาของมาแจกมาให้แถมแบบนี้เราก็ทำตามนโยบายกันแล้วกัน แล้วประเทศมันจะอยู่ได้ยังไงในที่สุดคุณภาพข้าวมันจะเจ๊งลงไหม ที่เราได้ชื่อว่าเราขายข้าวขาวดอกมะลิ ที่คนไม่เข้าใจตอนหลังไปเรียกว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยชื่อเดิมคือข้าวขาวดอกมะลิ ที่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก ตกลงจะไปปลูกทำไม เพราะข้าวนาปีข้าวคุณภาพดี ผลผลิตต่อไร่ต่ำด้วย ต้นทุนต่อตันก็สูง ในเมื่อข้าวอะไรก็ได้ราคาดีกูก็ปลูกข้าวที่มันได้ผลผลิตเยอะๆผลผลิตต่อไร่เยอะๆพวกนี้ข้าวมักจะคุณภาพมันจะต่ำ เพราะมันแตกกอง่ายมันออกรวงเยอะ คุณก็ดูต้นไม้อะไรก็ตามที่มันโตไว ไม้มันจะไม่แข็งแรงใช่ไหมคุณรู้จักต้นไม้ใช่ไหมไม้สักมันโตช้าไม้มันก็แข็งแรงคุณภาพดีมันก็ไอ้ประเภทเดียวกันเลยถ้าคุณอยากจะข้าวได้ข้าวคุณภาพดีมันก็ ออกรวงน้อย ผลผลิตก็ต่ำราคาต้นทุนมันก็สูงแต่พอเป็นอย่างนี้ทุกอย่างคุณจะกอดคอกันตายทั้งประเทศเลยถ้าคุณจะทำเหมือนกับที่คุณยิ่งลักษณ์พูดว่า ยังอยากจะทำดิฉันยังอยากจะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาเงินของตัวเองทำก็แล้วกันครับผมจะไม่ว่าเลยสักคำ